สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับ Hazel Eyes นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำอะไร
เราจะมา test โควิดกันครับ
เราจะมา test โควิดกันนะคะ <laughs> ใครจะเป็นคนโดน test ก่อน
น้องหมูจะเป็นคนโดน test ก่อนครับ
อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เราซื้อตัว test มา นี่นะคะ นี่หนึ่งชุดนะคะ นี่
ไม่บอกยี่ห้อเป็นยี่ห้อ
ปิดยี่ห้อไว้นะคะ แต่ว่าเนี่ยคือหนึ่งชุดที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะเอาเลย
ครับอธิบาย
หนึ่งชุดมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ก้านนะครับก้านสะดอก
นี่
แล้วก็ตัว test
ตัว test ปิดยี่ห้อไว้
ปิดยี่ห้อไว้นะแล้วก็ตัว
น้ำยา
ที่น้ำยาแล้วก็ตัว drop test นะครับ ขั้นแรกเลยนะ ล้างมือให้สะอาด
ล้างมือ เราล้างมือด้วยวันนี้หนูจะเป็นคนที่โดน test ก่อนนะคะ มา ขั้นแรก มันต้องแกะอันนี้ก่อนไหมแกะไม่รอ
ไม่สิครับ แกะนี้ก่อนนะการวัด
อ่ะวิธีการแกะยังไงคะ
มันจะมีตัวที่แกะอย่างนี้นะแกะมาหน่อยเดียวแล้วก็ดึงก้านออกมาเลย นะครับ
นี่แกะออกมานิดนึง
ใช่
นี่อ้าว
เสร็จแล้วครับ
นี่ค่ะ อันนี้คือก้านของมันนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะแหย่ห้ามจับเกินตรงตัวที่ ตรงนี้นะ
มันจะมีเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตรงก้านไม่ให้มันจับเกินนี้นะครับ
ใช่ใช่เอายัง
เสร็จแล้วก็ให้นั่งดีๆนั่งแล้วก็เหงยหน้าครับ แหย่เข้าไปโดยหมุนข้างละ 4-5 วินาทีนะครับทำทั้งสองข้างด้านซ้ายและด้านขวา ช้าๆนะครับ แหย่เข้าไป1นิ้ว
มันแสบมากเลยอ่ะ
แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งครับแหย่ ครับ เวอร์เวอร์
จริงเรื่องจริง โอ้ยมันแสบนะ
เสร็จแล้วเราก็แกะตัวน้ำยานี้นะครับถือ ไว้ก่อน
อันนี้นะคะ ตัวที่เราล้วงเข้าไปแล้วนะคะ
แกะนะแกะ
ถ้วยที่เขาให้มานะคะ
ชืบ
โห แสบใช้ได้
จากนั้นจับ แล้วก็จุ่มน้ำยานะครับ
อ่ะจุ่ม
จุ่มจุ่ม
จุ่มต้องบีบตรงนี้ด้วย บีบให้มันออกนะคะอ่ะโชว์บีบ ต้องบีบตรงนี้ด้วยนะคะบีบตรงนี้ค่ะให้มัน
เหมือนว่าให้น้ำยามันเข้าไปซึมออกมาเนาะ
ใช่ใช่ให้มันแบบว่าซึมออกมาแบบว่าไอตัวที่เราขูดเข้าไปนะคะที่เราจิ้มเข้าไป บีบให้มันได้เยอะที่สุดอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว test นะคะเดี๋ยวจะเรามาลอง test กัน
ประมาณ15วิครับ
นี่ถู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 ไปนี่นะคะตัว test ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวนี้เลยทุกคนเห็นไหมอ่ะให้ดู นี่เป็นแบบนี้นะคะ ตัว test นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บมา
เอาฝาออกมาครับ
แล้วก็เราใช้ฝานะคะที่เขาให้มาในเซ็ต จมูก ปิดฝา ถูกปะ ปิดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test กันในตัวนี้เลยค่ะ นี่
ปิดเข้าไปแล้วกดให้แน่นนะครับ
ตัว test ตัวนี้นะคะอ้าวเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ
ต้องปิดหน้าตัวเอง
โอ้ มาเดี๋ยวพามาดู
ตั้งฉาก90องศานะ ตั้งฉาก90องศาเสร็จแล้วก็หยด
หยดเข้าไปเลยนะคะ
แล้วต้องอยู่ที่ตัว C เท่านั้นนะครับถ้าเกิดมันเกินตัว C หรืออะไรขึ้นไปแสดงว่าตัว test เนี่ยใช้ไม่ได้ต้องซื้อมา test กันใหม่นะ
ใช่ ค่ะ
ก็หยดเลย
หยดเลยค่ะ เราจะถ่ายวิธีการหยดนะ
หยดเลย หนึ่ง
หยดประมาณ3 ถึงประมาณ
สอง
3 ถึง 4 หยดนะคะ
สาม
หมดแล้วแสดงว่าตัวนี้ก็คือว่าแค่ใช้จนหมด
หมดเลย
เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ก็
อันนี้เขาให้รอประมาณ 15-30 นาทีนะคะ
ใช่ครับ15
ถึง 30 นาทีอันนี้มันกำลังขึ้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายซูมใกล้ๆให้ดูหน่อย มาซูมใกล้ๆให้ดูหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ขึ้นตัว C แค่ตัวเดียวนะคะ
ถ้าขีดขึ้นที่ตัว C อย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นะครับ
แสดงว่าเราไม่ติดโควิดนะคะอย่างนี้ถ้าขึ้นอย่างนี้
เฮ้ยหมายถึงว่า ตัวแผ่น test เนี่ยครับใช้ได้ แต่ถ้าไม่ติดก็คือเป็นขีดเดียวแต่ถ้าต้องรอให้ครบ15นาทีก่อน
ต้องรอให้ครบก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกัน แต่ดูแล้วไม่น่าติดนะ อันนี้นะคะเรารอรุ้นอยู่ แต่ก็คือเป็นสีแดงเข้มตรงขีดตัว C นะคะ เรารอไปก่อนนะคะนี่1นาทีผ่านไปโดยประมาณนะคะ โดยประมาณนะคะตื่นเต้นมาก ตอนลงมาแสบคอมากมันแสบตรงจมูกมันก็เจ็บมากเลย
เราลงให้มันชัวร์เนาะเราก็เลย
ก็จะลึกนิดนึง
นิดหนึ่ง
อันนี้มันขึ้น C แล้วเราก็ต้องรอต่อไปใช่ไหมคะ
ก็15 นาทีครับ
ประมาณ15นาทีนะคะเดี๋ยวเราพักกันแล้วก็เดี๋ยวมาดู
ก็เป็นทำแบบเลย
15 นาทีต่อไป ได้อันนี้เธอถ่ายได้เลยใช่ไหมไม่น่าติดนะเดี๋ยวเราถ่ายที่รักแหละ
ใช่
คนมันจะไม่ติดนะ
ก่อนนี้ต้องช่วยตัวเองเนาะ
ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ต้องดูแลตัวเอง
มา
ผ่านไปแล้วกี่นาทีครับ
2 นาทีเองผ่านไปแค่2นาทีเอง
ตื่นเต้นไหม
ก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่ามันไม่เป็นอ่ะ คือมันต้องรอใช่ไหมว่าให้15 ครบ15นาที
ไม่เป็นขีดเดียว
ขีดเดียวเข้มๆเลยนะคะสี C นะคะ ตัว C
ย้ำอีกทีนะขีดต้องขึ้นที่ตัว C นะครับถ้าขีดมันขึ้นหลังหรือก่อนหน้า C เนี่ย แสดงว่าตัวเทสเนี่ยมีปัญหานะครับต้องไปซื้อใหม่นะ
หรือถ้ามัน ไม่ขึ้นเลยก็ต้องซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่นะครับ
อันนี้คือตัวเทสใช้ได้นะคะ
ก็ก่อนจะซื้อก็ต้องดู วันเวลาหมดอายุนะหมดอายุว่ายังไง
หมดอายุนะคะ เนี่ยแต่เขาว่านะไม่เป็นหรอกเนี่ยมันตัว C แล้ว
กี่นาทีแล้ว
3นาทีเอง มาตรวจที่รักก่อนไหมระหว่างเนี้ย
ได้มาแย่ผมไหม
เนาะงั้นเดี๋ย วเราจะ ทำอีกเทสนึงนะคะอ่ะให้ดูอันนี้ก่อนว่าเราไม่ติดนะคะ นี่นะคะขึ้นขีดเดียวแปลว่าไม่ติดโควิดนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือ ตัว C ไม่ติด เดี๋ยวมาลองพี่หมีบ้าง อันนี้เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนอันนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้เทสแล้วเดี๋ยวตั้งไว้ข้างๆนะคะ
นะ
เจ็บไหม <laughs> บอกแล้วว่ามันแสบจริงนะคะอันนี้เป็นน้ำยานะคะตัวนี้เป็นน้ำยาตัว test นะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นรูปร่างมันจะเป็นตัวยาวๆอย่างนี้นะคะ เอาเชื้อโรคกระจายเนี่ยโอเคค่ะอันนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้กันค่ะวางเลย
นะ
นี่นะคะเราก็บีบนะคะนี่ค่ะบีบเอาคั้นออกมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะเนี่ย เพื่อจะได้รู้กันไปเลยนะคะ เห็นไหมเป็นโฟกัสหน้าที่รัก บีบให้มันคั้นให้ได้มากที่สุดนะคะนี่ ให้น้ำยามันท่วมเลยนะคะ ให้ดู นะคะนี่นะคะบีบให้น้ำยามันท่วมไปเลยนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาใส่ถุงหน่อย นี่เขาเรียกว่าตัวอะไร
ตัว drop test
อันนี้ที่จิ้มแล้วนะคะจะใส่ไว้ในนี้ค่ะ
แล้วใส่ drop test นะครับเหมือนเดิมครับหยดนะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวขอใกล้ๆเดี๋ยวขอใกล้ๆแป๊บนึง อันนี้นะคะเป็นของพี่หมีนะคะอันนี้
ตัว C ต้องอยู่ตรงนั้นนะขีดต้องอยู่ตรงนี้เลย
ขีดต้องอยู่ตัว C นะคะเดี๋ยวรอประมาณ15นาทีนะคะถ้าเกิดว่ามันขึ้น2ขีดแสดงว่าติดแต่ถ้ามันไม่ขึ้น ผ่านไปของหนุนผ่านไป10นาทีแล้วนะคะก็ยังขึ้นตัว C อยู่นะคะขีดเดียวขีดเดียวแสดงว่าไม่เป็น เดี๋ยวต้องรออีก5นาทีเพื่อความชัวร์นะคะ นี่ อันนี้ของพี่หมีนะคะ นี่อันนี้ของพี่หมีขึ้นตอนนี้ยังขึ้นขีดเดียวอยู่นะคะ14นาทีผ่านไปแล้วค่ะอีก1นาทีนะคะ เราจะตั้งเวลาแล้วก็รอดูแบบอย่างจริงจังนะคะเอาให้แน่ๆเลยแน่นอนเลยนะคะ นี่จะ15นาทีแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้ว14นาทีผ่านไปถือว่ารอดแล้ว รู้สึกไงบ้าง
รอดอยู่แล้วเพราะว่าเราป้องกันตัวเอง ก็เป็นคนมีวินัยพอสมควรในการไปข้างนอกครับแต่ว่าด้วยความที่เราทำงานที่โรงพยาบาล
เนาะ
มันอาจจะเสี่ยงได้เนาะก็เลยเอามา test ให้เพื่อความมั่นใจ
50แล้ว51 52จะ15นาทีแล้วดีใจด้วย เอ้า อีก3นาทีนะอ้าว15นาทีแล้วเย้ก็คือรอดทั้งคู่นะคะนี่15นาทีผ่านไปนะคะ15นาทีผ่านไปแล้วคือเรียบร้อยนะคะสรุปรอดทั้งคู่ค่ะ เย้เอาให้ดู เอาที่รักขันเอาหน้าลงไป เอาเห็นไหมเนี่ยรอดทั้งคู่นะคะ นี่รอดทั้งคู่ค่ะ เย้
วันนี้ก็ขอปิดคลิป
ปิดคลิปแค่นี้นะคะ
ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับอย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย